เปิดตัวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเลนี่ โยโรแข้งใหม่ป้ายแดงของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดที่ถือเป็นผู้เล่นขาเข้าใหม่รายที่ สอง ประจำตลาดหน้าร้อน สองพันยี่สิบสี่ นี้ ต้องยอมรับว่านี่คือดีลที่แฟนบอลปีศาจแดงเองก็ค่อนข้างเซอร์ไพรส์ไม่ใช่น้อยนะครับ เพราะถ้ามองเรื่องราวนี้ตั้งแต่ต้นทางจะพบกันเลยว่าเลนี่ โยโรค่อนข้างจะเป็นดีลที่ถูกมองว่าโอกาสที่แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดจะคว้าตัวมาได้นั้นค่อนข้างน้อยมากๆ หลักๆเลยก็เป็นเพราะตัวละครคู่แข่งขันที่ก็ให้ความสนใจในตัวผู้เล่นคนเดียวกันนี้ คือสโมสรใหญ่อย่างเรอัลมาดริดซึ่งในวงการฟุตบอลเราต่างก็รู้กันดีนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่สโมสรระดับเรอัลมาดริดล็อกเป้าผู้เล่นคนใดไว้ในใจ พวกเขามักไม่พลาดที่จะคว้าตัวไปครองได้เสมอ เคสเลนี่ โยโรเองก็ถูกมองแบบเดียวกันนั้นมาตั้งแต่แรกที่มีข่าวว่าแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดสนใจตัว และทำให้โดยมากของแฟนบอลปีศาจแดงก็ไม่ได้คาดหวังอะไรนักว่าดีลนี้จะเกิดขึ้นจริงๆครับ เพื่อนๆแฟนบอลที่ชื่นชอบการเล่นกีฬาโดยเฉพาะกีฬาฟุตบอล ก็สามารถแก้ไขจุดอ่อนและพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นได้กับ พี เอส ซี Performance พัฒนาขีดความสามารถของผู้เล่นเพื่อสร้างผู้เล่นประสิทธิภาพ ด้วยหลักสูตรการฝึกพัฒนาศักยภาพ ด้านความแข็งแกร่ง และความฟิตสำหรับนักฟุตบอล เพื่อยกระดับขีดความสามารถของตัวเอง อีกทั้งยังช่วยลดความเสี่ยงจากอาการบาดเจ็บ เรียนรู้เทคนิคและระบบการฝึกจากสถาบันชั้นระดับโลก Exos ซึ่งหากใครสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดที่เพจ พี เอส ซี Performance Training โดยโคโจ Performance Specialist ได้เลยครับสำหรับรายละเอียดของเคสนี้ถือว่าน่าสนใจไม่ใช่น้อยนะครับ มันมี point อะไรต่างๆ ที่ทำให้เกมพลิกผัน จากโอกาสคว้าตัวไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ของปีศาจแดง ค่อยๆ เพิ่มพูนขึ้น เพิ่มพูนขึ้น จนที่สุดก็กลายมาถือสถานะนำในดีลและปิดจ็อบคว้าตัวมาครองได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ รายงานหลักๆของเรียลลิติกชี้ไปที่จุดสำคัญของฝั่งปีศาจแดง คือการที่ไม่ใช่แค่พวกเขาเสนอค่าตัวนักเตะให้ลิวมากกว่าที่เรอัลมาดริดเสนอให้ ทว่าสิ่งที่มากไปกว่าค่าตัว คือเรื่องของความเอาใจใส่ในการติดตามเรื่องราว พร้อมทั้งความจริงใจในแง่ของการที่บุคลากรในส่วนปฏิบัติการของพวกเขานำเสนอแผนงานอนาคตของสโมสรให้กับตัวนักเตะและทีมงานรายล้อมของเลนี่ โยโรได้รับฟัง จนทำให้ผู้เล่นมองเห็นภาพตัวเองในชุดปีศาจแดงกับโปรเจกต์อนาคตนั้นอย่างเด่นชัดมากพอ ก็นำไปสู่การตัดสินใจสุดท้ายที่ตัวของเลนี่ โยโรเลือกมาลงเอยกับปีศาจแดงครับเดียเลติกระบุว่าการตัดสินใจของปราการหลังวัย สิบแปด ปี ชัดเจนตั้งแต่ก่อนก้าวขาขึ้นเครื่องบินเดินทางมาอังกฤษแล้วนะครับ โดยในรายละเอียดระบุว่าตอนนักเตะยังอยู่ที่ฝรั่งเศสยังไม่มีการสรุปเงื่อนไขส่วนตัวขั้นสุดท้ายกันจริงๆ แต่ทั้งสองฝ่ายต่างก็พูดคุยกันว่าถ้าขึ้นเครื่องแล้วก็จะไม่มีอะไรบิดพลิ้วไปเป็นอื่นได้อีก บนค่าตัว ห้าสิบสอง ล้านปอนด์ที่มีโครงสร้างเสริมที่สามารถสูงขึ้นได้อีกถึง ห้าสิบเก้า ล้านปอนด์นำไปสู่การปิดดีลคว้าตัวผู้เล่นตำแหน่งเซนเตอร์วัย สิบแปด ปีที่เดเลติกอ้างว่าในวงการนั้นเรียกขานกันในนามพรสวรรค์ของยุคสมัย หรือก็คือผู้เล่นตำแหน่งเซนเตอร์ที่ถือว่าอยู่ท่ามกลางหมู่นักเตะที่ดีที่สุดของยุโรปในช่วงวัยเดียวกันนั่นเองครับ นอกจากนี้อีกหนึ่งคนที่ถูกพูดถึงว่าอยู่เบื้องหลังการเจรจาในแง่จิตใจกับทางนักเตะนั่นก็คือลิโอ เฟอร์ดินานด์อดีตตำนานของสโมสรที่ถูกระบุว่าเป็นหนึ่งในคนที่ฝั่งของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดส่งตัวไปโน้มน้าวจิตใจให้เลนี่ โยโรรู้สึกว่าหากเลือกแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดแล้วจะเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้อง เช่นเดียวกับที่ปฏิเสธไม่ได้ว่าการเงินก็เป็นเรื่องที่ดึงดูดใจผู้เล่นไม่ใช่น้อยเช่นกัน สำหรับริโอ เฟอร์ดินานด์เพราะแบบนี้นี่เองครับที่เป็นเหตุผลว่าทำไมเราจึงได้เห็นเขาปรากฏตัวอยู่ในคลิปวิดีโอเบื้องหลังการเปิดตัวเลนี่โยโรโดยมาในรูปแบบของการวิดีโอคอลอวยพรให้รุ่นน้องชาวฝรั่งเศสคนนี้โชคดีพร้อมกับไม่ลืมที่จะกำชับเคล็ดลับสำคัญของยอดนักเตะนั่นก็คือนายต้องทำงานหนักทำงานทำงานและทำงานหนักเข้าไว้ส่วนอีกคนหนึ่งที่ถูกกล่าวถึงว่าเป็น key man สำคัญของดีลนี้ไม่แพ้กันนั่นคือโอมาเบลาดา ซี อี โอ ของปีศาจแดงซึ่งกัดไม่ปล่อยไม่ยอมยกธงขาวโดยง่ายแม้รู้ดีแก่ใจว่าดีลนี้เริ่มต้นจากการที่ผู้เล่นปักใจเลือกเรอัลมาดริดเป็นปลายทางในใจมาก่อนแล้ว Express ยู เค เผยว่าโอมาเบลาดาพยายามสู้กับดีลนี้โดยการใช้ความจริงใจเข้าห้ำหั่นเพราะเขามองเห็นโอกาสที่มากกว่าแค่การได้ตัวนักเตะคนหนึ่งเข้ามาสู่ทีมหากแต่มองเห็นสิ่งที่เรียกว่าโอกาสในโอกาสอีกทีหนึ่งนั่นคือชัยชนะในแง่จิตวิทยาที่ตัวของโอมาเบลาดาเชื่อว่าหากเดินดีลนี้ได้สำเร็จในแบบที่คู่แข่งอย่างเรอัลมาดริดต้องถอยฉากมันจะเหมือนดีลที่เข้าไพ่ชุดได้นักเตะมาครองด้วยแถมยังส่งผลถึงการเป็นดีลที่เหมือนสัญญาณชิ่งไปยังความรู้สึกแฟนบอลว่ารุ่งอรุณใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นกำลังเริ่มต้นแล้วจริงๆมากไปกว่านั้นดีลนี้ยังเหมือนชัยชนะสามต่อถ้าเปรียบเป็นหมากฮอตหมากตานี้ของโอมาเบลาดาก็เหมือนเข้าฮอตแล้วกินสามต่อในคราวเดียวกันหนึ่งคือได้นักเตะระดับอยู่ในท็อป สิบ ของแข้งดาวรุ่งแห่งยุคสมัย สอง ส่งสัญญาณเชิงบวกถึงแฟนบอลทีมตนเองและต่อที่สามนั่นก็คือการที่พวกเขาได้ส่งสัญญาณไปถึงสโมสรอื่นๆในวงการที่อาจจะมีวาสนามาทำการค้าด้วยกันในอนาคตว่าต่อไปนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ใช่หมูในอวยให้พวกเขายิ้มกลุ้มกลิ่มรอเชือดเหมือนอย่างแต่ก่อนอีกต่อไปแล้วการคว้าตัวเลนี่โยโรถือเป็นการลงทุนครั้งใหญ่สำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแน่นอนว่านี่คือข้อเท็จจริงที่ปฏิเสธไม่ได้ครับแต่เดเลติกก็วิเคราะห์ไว้ในรูปทรงนี้แหละครับว่าสิ่งที่สำคัญกว่าของดีลนี้คือการที่ Ineos Group ได้แสดงเจตนารมณ์ชัดเจนในการทำงานเหมือนปักธงนโยบายการทำงานของสโมสรภายใต้การควบคุมดูแลของพวกเขาว่าต้องเป็นแบบนี้โดยในขณะเดียวกันหากสังเกตให้ดีจะพบว่าดีลคว้าตัวเลนี่โยโรเข้ามายังสวนทางกับขาออกอย่างเมสันกรีนวูดย้ายไปโอลิมปิกมักเซยพอดิบพอดีซึ่งนี่ก็เป็นนัยยะซ่อนเร้นที่เดเลติกตั้งข้อสังเกตว่ามันเหมือนความตั้งใจของเซอร์จิมแรดคลิฟที่ต้องการเยียวยาหัวใจแฟนบอลที่เสียเพชรน้ำงามของทีมไปเพราะเหตุจำเป็นเลยเร่งรีบที่จะบรรลุดีลเลนี่โยโรให้ได้ในเวลาเดียวกันเพื่อเป็นการสื่อสารว่าแม้ทีมจะสูญเสียดวงดาวแห่งอนาคตไปหนึ่งดวงแต่ก็เอื้อมมือไปไขว่คว้าดวงดาวแห่งอนาคตมาแทนได้หนึ่งดวงเช่นกันทีนี้ย้อนกลับไปที่เลเน่โยโรกับเรอัลมาดริดเดเลติกระบุว่าราชันชุดขาวนั้นสนใจเลนี่โยโรจริงจังนะครับหัวหน้าทีมงานแมวมองของพวกเขาชื่อคูนี่กาลาฟัตและทีมงานต่างก็เชื่อมั่นในศักยภาพของเลนี่โยโรว่าจะเจิดจรัสในวงการได้ไม่ยากและได้ทำการติดต่อเฝ้ามองเก็บข้อมูลพัฒนาการของตัวนักเตะมาโดยตลอดโดยเฉพาะซีซั่นล่าสุดแผนการของเรอัลมาดริดตั้งใจจะเซ็นสัญญากับเลนี่โยโรในช่วงปี สองพันยี่สิบห้า แต่พวกเขาเริ่มเปลี่ยนแปลงดังกล่าวโดยพยายามจะทำให้เร็วขึ้นเพราะสาเหตุจากการที่ซีซั่นล่าสุดพวกเขาเจอปัญหาเรื่องอาการบาดเจ็บของทั้งดาวิดอาราบาและเอแดมิลิเตา ซึ่งในรายของดาวิดอาลาบายังถูกคาดหมายว่าจะต้องพักยาวถึงพฤศจิกายนนี้ด้วย นั่นเลยทำให้เรอัลมาดริดพยายามเดินเข้าหาดีลเลนี่โยโรเร็วกว่ากำหนดของตนเองมาเป็นปีนี้ เพราะอย่างน้อยๆด้วยช่วงวัยอายุก็จะเป็นดีลระยะยาวได้ทว่าเรอัลมาดริดก็มีข้อจำกัดในเรื่องการประเมินค่าตัวนักเตะ พวกเขายื่นข้อเสนอ ยี่สิบห้า ล้านยูโรจนถึง สามสิบ ล้านยูโรที่เป็นจำนวนเงินที่มากที่สุดที่พวกเขายื่นให้กับลิวเพราะถือตนเชื่อมั่นว่ายังไงซะดีลนี้ก็ไม่รอดเงื้อมือไปได้จากการที่ถือความได้เปรียบเรื่องตัวนักเตะมีใจอยากย้ายมาเล่นให้เป็นทุนเดิมพูดง่ายๆว่าเรอัลมาดริดยืนค่าตัวต่ำและแสดงท่าทีชัดเจนว่าไม่เสนอเพิ่มไปมากกว่านี้แน่นอนแล้วและหวังให้ท่าทีของนักเตะที่มีใจบีบให้ลิวต้องยอมรับข้อเสนอของพวกเขาแบบจำยอมไม่เช่นนั้นเรอัลมาดริดก็จะหายไปและกลับมาใหม่ในปีหน้าตอนที่นักเตะหมดสัญญาเป็นฟรีเอเย่นเคสแบบนี้มีให้เห็นแล้วนะครับในรายของคิเลียนเอ็มบัปเป้ซึ่งมาสะท้อนว่าเรอัลมาดริดมีเสน่ห์ดึงดูดขนาดไหนแต่สำหรับเลนี่โยโรนั้นแตกต่างออกไปตัวเขาเองเพิ่งแจ้งเกิดในวงการลูกหนังแถมยังไม่ได้เปรี้ยงป้างอะไรมากไม่เหมือนกรณีคิเลียนเอ็มบัปเป้ที่มีดีกรีสูงติดตัวมาอยู่ก่อนแล้วฉะนั้นการรอไปอีกหนึ่งปีเพื่อให้สัญญาหมดแล้วค่อยย้ายไปเรอัลมาดริดสำหรับเลนี่โยโรมันไม่ต่างอะไรกับเขากำลังเสี่ยงในเกมชีวิตที่ไม่ชัดเจนสำหรับตนเองเพราะช่วงเวลาหนึ่งปีที่รอนั้นมันสามารถเกิดเรื่องราวพลิกผันอย่างเช่นอาการบาดเจ็บหนักฟอร์มตกหรือเรอัลมาดริดอาจเปลี่ยนแผนงานทุกอย่างสามารถเกิดขึ้นได้หมดและทั้งหมดคือความไม่แน่นอนที่ตัวของเลนี่โยโรต้องเอาอนาคตเส้นทางอาชีพตัวเองมาแบกรับความเสี่ยงเองคนเดียวทั้งหมดหากเลือกจะรอย้ายไปเรอัลมาดริดปีหน้าขณะเดียวกันเดเลติกยังได้นำเสนอข้อมูลอีกว่าในมุมของสโมสรลิวเองก็มองว่าการเดินหมากของเรอัลมาดริดนั้นถึงแม้จะดูชาญฉลาดแต่มันก็เหมือนการไม่ให้เกียรติพวกเขาโดยเฉพาะข้อเสนอที่ยื่นเข้ามาให้เพื่อจะดึงผู้เล่นที่พวกเขาปลุกปั้นมาตั้งแต่อะคาเดมี่ในค่าตัวที่ถือว่าต่ำเกินไปแถมยังจะเล่นเกมจิตวิทยารอให้นักเตะเกเรเพื่อรอเซ็นฟรีในปีหน้าแหล่งข่าวระบุว่าสโมสรลิวเองก็กดดันนักเตะตนเองอย่างหนักว่าต้องเลือกไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปจนถึงมีบางแหล่งข่าวอ้างว่าใกล้ชิดนักเตะบอกว่าตัวของเลนี่โยโรกังวลว่าหากอยู่กับลิวต่อไปแล้วจะถูกจับดองไม่ได้ลงสนามเพราะเขาจะถูกมองว่าอยู่เพื่อรอย้ายไปมาดริดก็เท่านั้นเดเลติกตั้งข้อสังเกตว่าตามปกติกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเรามักเห็นนักเตะเลือกจะรอเพราะปลายทางคือทีมระดับเรอัลมาดริดแต่อย่างที่มีการรายงานออกมาในภายหลังนั่นแหละครับเดี๋ยวนี้ที่ทางลมมันเปลี่ยนรุนแรงเพราะการเข้าฉากมาเล่นด้วยของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับข้อเสนอมูลค่า ห้าสิบสองบวกเจ็ด ล้านปอนด์โดยมีรายละเอียดคือการแบ่งชำระเป็นงวดๆซึ่งแม้จะเป็นตัวเลขที่ต่ำกว่าที่ลิวตั้งความหวังเอาไว้ในตอนแรกว่าจะทำเงินจากดีลนี้ได้สัก แปดสิบห้า ล้านปอนด์แต่มันก็คือข้อเสนอที่สูงอยู่ดีเมื่อมองว่านี่คือผู้เล่นที่เหลือสัญญาแค่ปีเดียวกับพวกเขาและสุ่มเสี่ยงจะโดนตีท้ายครัวจากเรอัลมาดริดในปีหน้าด้วยทีนี้พอลิวตอบรับข้อเสนอมันก็เลยเป็นการไขประตูนำไปสู่ขั้นตอนที่คนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถเข้าไปพูดคุยกับตัวนักเตะได้ทุกอย่างเริ่มต้นขึ้นในช่วงวันจันทร์เมื่อตัวแทนของปีศาจแดงไปพบปะพูดคุยกับฝั่งของเลนี่โยโรที่ประเทศเบลเยียมจากนั้นก็มีการติดต่อใกล้ชิดตามงานกันมาตลอดไม่ได้เงียบหายไปในช่วงเวลารอยต่อของการที่นักเตะพิจารณา สุดท้ายก็ใช้เวลาแค่ไม่ถึง สาม วันเท่านั้นที่ทิศทางข่าวระบุว่าเลนี่ โยโรตอบตกลงปลงใจจะรับข้อเสนอจากปีศาจแดงและนำมาสู่ Official Deal ในเวลาอันสั้นเพียงแค่ในกรอบเวลาอาทิตย์เดียวเท่านั้นทุกอย่างก็เสร็จสิ้นไปสู่ขั้นตอนการเปิดตัวในที่สุดครับดีลนี้กับค่าตัวที่แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดจ่ายไปในมุมหนึ่งก็ถูกมองว่าแพงเกินไปและเสี่ยงเกินไปสำหรับนักเตะที่เล่นลีกเอิงมา สี่สิบหก เกมไม่เคยติดทีมชาติชุดใหญ่และสุ่มเสี่ยงว่าจะปรับตัวกับพรีเมียร์ลีกได้หรือไม่แต่แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดไม่ใช่ว่าไม่รู้เพียงแต่พวกเขายินดีจะน้อมรับความเสี่ยงเหล่านั้นและมองข้ามความเสี่ยงทางการเงินที่เรอัลมาดริดไม่พร้อมจะแบกรับเองเพราะเชื่อในข้อมูลที่ตนมีว่านี่คือเซนเตอร์ที่มีดีกรีระดับสูงในวงการผลงานติดทีมยอดเยี่ยมลีกเอิงพร้อมพาลิวคว้าตั๋วไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกนั่นคือความสำเร็จที่จับต้องได้ที่สำคัญที่สุดของการที่แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดต้องเดินดีลนี้ในกรอบเวลาตลาดรอบนี้เท่านั้นก็เพราะนี่คือตลาดที่เป็นโอกาสเดียวที่ดีที่สุดที่พวกเขาจะได้ตัวเลนี่โยโรเนื่องจากถ้าปล่อยไปปีหน้าแล้วตัวนักเตะหมดสัญญาแนวโน้มยังไงก็ไม่น่าจะไปทาบทามมาอยู่ด้วยกันได้ง่ายเท่ากับตอนนี้อีกต่อไปแล้วสุดท้ายดิเลติกนิยามว่าดีลนี้คือความสำเร็จชิ้นโบแดงของโอมาเบลาดา ซี อี โอ คนใหม่ของปีศาจแดงนะครับเพราะถูกระบุว่าเป็นผู้นำในการเจรจาครั้งสุดท้ายที่มัดใจนักเตะโดยวาทศิลป์อันน่าหลงไหลเขาก็ตือรือร้นที่จะพิชิตเสน่ห์เย้ายวนใจของเรอัลมาดริดโดยแผนงานที่เป็นรูปธรรมชัดเจนที่จะทำกับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดซึ่งหลักฐานสำคัญของประเด็นเรื่องการโน้มน้าวใจนักเตะในแบบที่ได้ใจไปเต็มๆของโอมาเบลาดาและทีมงานคือข่าวชิ้นหนึ่งที่ระบุว่าหนึ่งในหัวข้อการสนทนาระหว่างเลนี่โยโรและทีมงานของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดนั่นคือการที่เลนี่โยโรถามไถ่เรื่องการขอให้สโมสรช่วยดำเนินการหาโรงเรียนให้กับน้องๆของเขาที่มีกันอยู่ทั้งหมดสามคนซึ่งตามข่าวที่มีออกมาเผยว่าเมื่อนักเตะเอ่ยปากขอเรื่องนั้นทางฝั่งทีมเจรจาของปีศาจแดงก็ตกลงรับคำให้สัญญาอย่างจริงใจว่าจะเป็นผู้ดำเนินการหาสถานที่ศึกษาเล่าเรียนให้กับน้องๆของเขาแถมพ่วงแพ็กเกจเสริมให้อีกด้วยนะครับคือข้อเสนอที่ว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดจะรับน้องๆของเลนี่โยโรทั้งสามชีวิตเข้าไปอยู่ในอะคาเดมี่ฟุตบอลของสโมสรด้วยเมื่อถึงเวลาที่ทุกคนอายุครบตามเกณฑ์นี่คือหลักฐานครับว่าทีมงานของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดมีความเข้าใจมิติการเจรจากับนักฟุตบอลอย่างเข้าอกเข้าใจอย่างถ่องแท้ครับเช่นเดียวกับแดนแอชเวิร์ธและเจสันวิลค็อกก็ถูกระบุว่ามีอิทธิพลสำคัญมากกับดีลนี้โดยเจสันวิลค็อกบินไปพบกับเลนี่โยโรในเฟสแรกของการเจรจาพร้อมพูดคุยแนวทางการทำงานว่าทีมจะพัฒนาอย่างไรเมื่อมีเขาและเขาจะพัฒนาอย่างไรภายใต้การดูแลของทีมส่วนอีกคนที่ถูกระบุว่ามีส่วนมากไม่แพ้กันก็คือแมตต์ฮาร์กรีฟผู้อำนวยการฝ่ายเจรจานักเตะซึ่งรับมือกับความซับซ้อนในเวลาเดียวกันจากดีลขายเมสันกรีนวูดและดีลขาเข้าที่ทำงานกระชับฉับไวทั้งโจชัวเซิร์กเซ่และเลนี่โยโรหลากหลายองค์ประกอบการทำงานที่มาใหม่ภายใต้โครงสร้างบริหารของ Ineos Group นำไปสู่ความเปลี่ยนแปลงที่แฟนบอลปีศาจแดงได้เห็นยุทธศาสตร์การทำงานในตลาดนักเตะที่ดีขึ้นและดูมีประสิทธิภาพมากขึ้นอย่างตอนนี้นั่นเองบางทีนะครับสำหรับในมุมความรู้สึกของแฟนบอลแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดการได้ผู้เล่นอย่างโจชัวเซิร์กเซ่และเลนี่โยโรมาเสริมทัพยังเป็นเรื่องที่ไม่น่ายินดีมาเท่ากับการได้เห็นสโมสรเปลี่ยนแปลงกลวิธีการทำงานให้เป็นมืออาชีพมากขึ้นกว่าที่ผ่านมาด้วยซ้ำไป สุดท้ายแล้วสิ่งต่างๆเหล่านี้มันสะท้อนให้เห็นว่าฟุตบอลสมัยใหม่นั้นการจะประสบความสำเร็จได้มันไม่ใช่เรื่องของกุนซือดีๆกับผู้เล่นเจ๋งๆอีกต่อไปแล้วนะครับเพราะฟุตบอลในทุกวันนี้การมีหลังบ้านดีก็เหมือนมีชัยไปกว่าครึ่งและสำคัญต่อการที่สโมสรฟุตบอลจะประสบความสำเร็จเช่นกันครับ